Earn or pick up a Victory Crown เพื่อนๆจะต้องได้รับมงหรือว่าเก็บมงให้ได้จำนวน 1 ครั้ง quest นี้สามารถช่วยกันทำกับเพื่อนในทีมได้นะคะ ใครทำได้ก็ได้ quest เหมือนกัน การเก็บหรือว่าการได้รับมงแตกต่างกันยังไง การเก็บเนี่ยเราสามารถเก็บได้จากการที่เพื่อนในทีมมีมง เขา drop ให้เราเก็บหรือว่าจะเป็นการที่ยิงศัตรูที่มีมงนะคะ แล้วก็เก็บมาคือศัตรูตายตัวแตกมงตกปุ๊บเราเก็บก็ผ่าน quest เหมือนกัน หรือว่าวิธีสุดท้ายก็คือการที่ชนะ ถ้าชนะเนี่ยยังไงก็ได้รับมงแน่นอน เนื่องจาก quest นี้เป็น quest ทีมนะคะ เพื่อนทรายเขาฆ่าคนได้แล้วก็เก็บมงนะคะทำให้ทรายสามารถผ่าน quest นี้ไปได้เลย บอกเลยว่า quest นี้เนี่ยค่อนข้างยากนะคะ เพื่อนๆอาจจะไปหาคนในกลุ่มคนไทยที่เล่นนะคะ บอกเขาว่าขอเข้าตี้เพื่อไปเก็บมงหน่อยได้ไหม อาจจะแบบเป็นการ drop ให้แล้วก็เพื่อผ่าน quest นี้หรือว่าพา win หน่อยมันก็ยากจริงๆนะคะทรายพูดจริงๆว่ามันยาก เพราะว่าแบบเงื่อนไขมันคือแบบต้องชนะหรือเก็บมงเลยเหรอ มันโหมันเหนื่อยนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือการเก็บมงจากที่คนอื่นเขาไปตีกันแล้วเราก็ไปขโมยมาเลย เวลาที่คนตีกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นตี้มงใช่ไหมคะ ถ้าเขาตายเนี่ยมงมันจะตก เราก็คอยไปดอยมงเขามา วิธีนี้ต้องไปลงเมืองไหน ถ้าเกิดว่า เมืองที่เดือดที่สุดนะคะ ก็มักจะเป็นเมืองเหรียญหมานะคะ เพราะว่าลูกซองเมืองนี้ดีมาก แล้วก็เหรียญหมาเนี่ยยังช่วย dash ทำให้เคลื่อนที่เร็วทรายคิดว่าเมืองที่บอสแล้วก็ของอาวุธเนี่ยดีที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นเมืองหมาเนี่ยแหละค่ะ คนตึงๆเขาชอบไปกัน เวลาที่เราไปเมืองอย่างหมาแล้วเนี่ย แล้วเราก็ไปเก็บพวกของที่ใช้ในการหนี แล้วก็เติมเกราะให้เต็ม คอยแอบๆลุ้นว่าแบบเขาบวกกันเนี่ย จะมีมงตกไหม ถ้ามีมงตกเนี่ยก็รีบเข้าไปเก็บ หรือว่าเอาตัวเองไปอยู่ในวงท้ายๆให้ได้นะคะ แล้วก็ดูว่าช่วงที่เขาแบบบวกๆกันน่ะ มันจะมีแบบตี้มง แล้วก็ทำมงหล่นบ้างไหม ถ้ามีนะคะก็รีบไปเก็บ ไส้พูดจริงๆว่า quest นี้ยาก ถ้าเกิดว่าต้องทำคนเดียวเนี่ย ไซก็คงทำไม่ได้นะคะ นอกจากการไปแอบเก็บมง ไซไปลองมาแล้วตาหนึ่ง อยู่จนเหลือประมาณ 10 คนสุดท้ายไม่มีมงตกเลยรอบนั้นน่ะ ไม่มีตี้คนที่เขามีมงมามั้ง ก็เลยทำให้แบบว่าทรายไม่สามารถที่จะหามงได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ารอบนั้นมันจับคู่มาให้ไม่มีตี้มงเลยในห้องก็แปลว่าฟาวนะคะ ต้องอาศัยการวินเท่านั้น ซึ่งสำหรับทรายมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ <laughs> ก็เอาใจช่วยนะคะ ขอให้ทำได้หรือว่าไปหาคนใจดีที่เขาแบบยอมช่วยเรานะ